สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ครับ แดดอ่อนๆ ครับ มาเบิ่งงัวท้องใกล้คลอดครับ อีกบ่ถึงอาทิตย์ดอกครับ คิดว่าครับ นมไข่แฮงแล้วมื้อนี้ครับ มื้อนี้เอาราคาขาดทุนอยู่ 500 เด้อพี่น้อง เอา 16,000 ขาดทุนอยู่ 500 แล้ว ผู้ใดสิรับครับ เนื่องจากย้านมันออกลูกก่อนครับ บ่าวตึ๋งบ่ได้อยู่เฝ้าครับ นี่ มื้อนี้เพศกะบวมแฮงแล้วครับ สูง 130 ลูกสองคาท้อง 16,000 ผู้ใดสิรับฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ ซื้อไปบ่ได้ท่าโดนครับ พี่ เพศบวมแล้วมื้อนี้ครับ เพศบวมแฮงแล้วครับ เบิ่งครับ งัวไทยกลางพอดีเลี้ยง พอดีเลี้ยงครับ 16,000 ครับ ขาดทุนอยู่ 500 แล้ว พิกัดส่งใกล้ๆ นี่เด้อครับเด้อ 20 30 โลก็สิส่งให้อยู่ดอก 16,000 16,000 ซื้อไปได้กินน้องเลย ได้ลูกงัวได้น้องงัว โอ้ย ลูกสองคาท้อง บ่ต้องลุ้นโดนครับ 16,000 ตัวนี้ขาดทุนอยู่ 500 แล้วครับ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวหน้ามุมๆ นี่ครับ ลูกสองคาท้อง งัวฮู้ดีครับ ฮู้ดีเชื่องดี นี่ครับ ฮู้ดีเชื่องดี เปลี่ยนเคราให้แล้ว โอ้ย ฮู้ดีปานหยังงัวตัวนี้ ท้องใหญ่ๆ เลย ท้องอ่างลางเลยครับ ท้องอ่างลางเลยพุ้นนะ 16 ครับ 16 ไผสิรับ ฟ้าวกิ่งกังมาหาบ่าวตึ๋งเลย งัวท้องประมาณบ่ถึงอาทิตย์ คิดว่าสิคลอดครับ เนื่องจากบ่าวตึ๋งบ้านอยู่หม่องหนึ่ง คอกอยู่หม่องหนึ่งครับ บ่มีเวลาได้เฝ้าครับ ย้านเพิ่นลอยออก สิพลาดโอกาสได้กินน้องครับ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดใกล้ๆ เนี่ยครับ 16,000 ขาดทุนอยู่ 500 ผู้ใดสิรับเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับ พี่ ท้ายใหญ่ๆ ต้นๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ มีมาฝากหนึ่งตัว 16,000 ขาดทุน 500 สนใจฟ้าวโทรด่วนครับ ไปกินน้องแล้วครับ ไปกินน้องแล้ว คุณพ่อคุณแม่ จะได้งัวฮู้ๆ ไปเลี้ยง เทิงท้องเทิงฮู้ แถมน้องได้กินนำ ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ เดี๋ยวเดินทางไปถ่ายงัวให้พ่อวานต่อครับ สวัสดีครับผม